นั่งเล่าเรื่อง Lil Nugget เป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดของ Trevor Henderson Lil Nugget นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตสี่ขาที่มีรูปร่างอ้วนและยาว มีหัวยาวเหมือนกับรูปไข่ ตาของมันนั้นค่อนข้างแปลก ข้างหนึ่งจะมีลักษณะเหมือนตาคน และส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะมีลักษณะตาที่เล็กลงมาจากอีกข้างหนึ่ง ผิวของมันดูเหมือนว่าจะเป็นเนื้อและไม่มีหนังหุ้ม และดูเหมือนว่าตัวของมันจะมีลักษณะเล็กกว่าขวดเนยถั่วที่เห็นได้ข้างซ้ายของสิ่งมีชีวิตประหลาดตัวนี้ และมันยังชอบกินแครกเกอร์เอามากๆ และขาทั้งสี่ข้างของมันดูเหมือนว่าจะมีขนาดเล็กมากๆ ทั้งหมดนี้เป็นคำพูดของ Trevor Henderson ที่เคยพูดเอาไว้บนรูปของ Lil Nugget ตัวนี้ และการสันนิษฐานที่ได้รับชื่อเสียงโด่งดัง และเป็นที่ยอมรับมากที่สุดนั่นก็คือ มันคือลูกของบิ๊กชาลี บิ๊กชาลีก็เป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดอีกตัวหนึ่งนะครับ และผมเคยทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับมันเอาไว้แล้วด้วย ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ดู ก็กดที่ตัว ไอ มุมขวาบนได้เลยครับ เขาบอกว่าบิ๊กชาลีนั้นมีลักษณะที่คล้ายกับมัน และเขาคาดการณ์กันว่าก็เป็นพ่อของ Lil Nugget นี่เอง และผมได้หาข้อมูลมาเพิ่มเติมว่า การที่กำเนิด Lil Nugget นั้นบิ๊กชาลีต้องมีผิวหนังของมันที่หลุดลอกออกมา พอหลุดลอกออกมาแล้ว เซลล์ในผิวหนังก็จะเกิดปฏิกิริยาอะไรบางอย่างทำให้เกิดเป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดตัวใหม่ นั่นก็คือ Lil Nugget นั่นเอง และก็ยังมีการสันนิษฐานต่อมาอีกว่า ถ้า Lil Nugget โดนรังแกหรือว่าโดนทำร้าย มันจะโกรธมากๆ และมันจะแปลงกายเป็น The Lamb แกะนรก ซึ่งผมก็เคยทำคลิปวิดีโอของ The Lamb ไว้แล้ว ถ้าใครอยากดูก็กดที่ตัว ไอ มุมขวาบนได้เลยครับ ซึ่ง The Lamb นี้จะมีขนาดตัวใหญ่กว่า Lil Nugget หลายร้อยเท่านะครับ และมันจะมีนิสัยที่ดุร้ายมากๆ มันจะไล่ล้างแค้น คนที่รังแกมัน รายละเอียดเต็มๆ ก็ไปดูได้ที่คลิปที่ผมเคยทำนะครับ มาต่อกันที่ Lil Nugget เหมือนเดิมนะครับ และเขายังบอกกันอีกว่า Lil Nugget นั้นชอบอาศัยอยู่ในตู้ ไม่ว่าจะเป็นตู้เก็บขนม ตู้เย็น รวมไปถึงตู้เสื้อผ้า ตอนที่มันมีลักษณะตัวเล็กก็คือ Lil Nugget นั้น มันจะมีนิสัยเป็นมิตรมากๆ ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ยกเว้น คุณจะไปรังแกมัน และมันก็กลายร่างเป็น The Lamb ถ้ามันได้กลายร่างเป็น The Lamb แล้วล่ะก็ บอกเลยครับว่ามันจะโหดร้ายมากๆ การพบเจอ Lil Nugget นั้น เขาบอกกันว่าพบเจอกันในปี สองพั พันสิบเก้า แต่วันเดือนและเวลาไม่มีใครรู้นะครับ ก็คือเป็นเวลาที่ไม่แน่นอน ยังไม่มีใครสรุปเรื่องเวลาที่พบเจอมันออกมานะครับ และหลังจากที่มันมีภาพหลุดออกมาว่ามันอาศัยอยู่ในตู้อาหารของบ้านหลังหนึ่ง หลังจากนั้นจนถึงปัจจุบันนี้ก็ไม่มีการอัปเดตเกี่ยวกับ Lil Nugget ตัวนั้นอีกเลย แต่มีการอัปเดตเป็น The Lamb แทน ผมก็คิดว่ามันคงกลายร่างเป็น The Lamb แล้วก็ออกอาละวาดไปแล้ว ถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตประหลาด ก็กดติดตามช่องนั่งเล่าเรื่องไว้เลยนะครับ จะถึง สี่หมื่น ซับแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ นั่งเล่าเรื่องก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน และคลิปวิดีโอหน้า อยากให้นั่งเล่าเรื่องทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับตัวอะไรอีก ก็อย่าลืมกดติดตาม และก็คอมเมนต์บอกได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ สำหรับวันนี้ครับ นั่งเล่าเรื่องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ